โอเคนะครับอ่าก็แนะนำรอบดึกกันเนาะนี่ก็ ยู เอ็ม พี นะครับสี่ห้านะครับประมาณนี้เป็น เอช เค ยู เอ็ม พี อันนี้ก็พับได้นะฮะเนาะครับเนี่ยใส่ลูกใส่ที่ โชว์เนาะก็คือแกะออกมาก็จะเป็น อ่าเป็นแบตเตอรี่เนาะ รอบดึกก็แกะดูต้องใช้นิดหน่อยจะได้ผมไม่ไหวเนี่ยฮะออกมา ก็เป็นนี่สายเงินนี่ฮะ ก็งานผมว่าดีอยู่นะครับเพราะว่ามันก็เป็นไนลอนมีพลาสติกผสมกันฮะนี่คือเหมือนไนลอนนะฮะเนี่ย ไม่ใช่เป็น เอ บี เอส นะฮะอันนี้ก็ บี เอ บี เอส หรือว่าพลาสติก อันนี้นะฮะอันนี้มอเตอร์ไม่ได้ถอดตัวนี้เนาะ นี่แม็กก็น่าเป็น คล้ายๆเชิง พลาสติก แต่มันก็เกรดดีนะฮะผมว่า โอเคนะฮะแล้วก็ไม่ blowback แต่ยิงแรงนะอันนี้ก็ท่อสีดำ ผมดูแข็งๆด้วย ไม่แน่ใจรู้หรือเปล่าหรือว่า นะครับแต่ถือว่าใช้ได้ฮะถ้าใส่ปากนี่ไม่พอจะให้ใส่สีแดงๆแดงประมาณนี้เนาะ นี่หรือเปล่าประมาณนี้ ครับนี่ก็เป็นกล่องเขาเนาะก็จะมีนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดู ก็มีวัดความแรงให้ผมทำรอบดึกให้นะฮะ ก็นี่ฮะก็มีสายชาร์จมีอะไรเนาะมีก็มีประแจให้มีแว่นตาให้มีลูกกระสุนเจลสีขาวให้เกรดดีกันครับ ครับดูทดสอบความแรงก็สองสองร้อยกว่านะเมื่อกี้วัดได้สองร้อยหก สองร้อยหกสิบเก้าเลยเกือบเจ็ดสิบ นะฮะ แรงมากฮะ เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าฮะจุดสี่อ่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวมันวัดเลยมันแรงฮะ แต่ยอมรับว่าแรงครับ <laughs> สุดยอดความแรง ครับโอเคนะครับผมอ่ะพอยิงไปก็ไม่มีอะไรแต่แรงมากครับเนี่ย เนี่ยโดนเนี่ย เนี่ยสุดยอดแรงเลยเนี่ยออโต้ ร่วมไป โอ้โคตรแรงเลยผมว่า น่าเล่นนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้ <laughs> แต่ผมดูแล้วไม่มี blowback นะ blowback ไม่มีด้วยฮะไม่มี blowback นะไม่มี blowback แต่นี้ขึ้นได้นะขึ้นลำได้ นะครับ มันก็มี กระสุนหรือเปล่าแต่ไม่ได้โหลดปืดขึ้นมา คือเรามาค้างได้นะฮะประมาณนี้ฮะตบไปเขาคงชอบตบนะฮะประมาณนี้ โอ้แรงมากเลยแตกแตกกระจุย โอเคนะครับ <laughs> สนใจไงก็แล้วแต่ถูกใจนะครับเนาะราคาก็ สองพันกว่าบาทเองที่ลงไปโอเคถ้าเพิ่งมาใหม่ผมก็เพิ่งลงครั้งแรก <laughs> โอเคนะครับวันนี้ครับบายครับ